พ่อค้าแม่ค้าเด้อ พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นจับไปแล้วหลายคนแล้วนะครับ ท่านต้องถูกจับ คันท่านจำหน่าย ท่านเร่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผิดกฎหมายนะครับ จำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ พ่อค้าแม่ค้า
ท้องฟ้าเปิด บั้งไฟก็ขึ้นโชว์ผลงานให้พี่น้องได้ชมอย่างอิ่มตาอิ่มใจครับ
ขึ้นไปดีๆ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง ได้เห็นการรำดาบที่สวยงาม ทิศทางปลอดภัย เอามือขวาชี้บั้งไฟเด้อ มือซ้ายกุมกระเป๋าเงินเจ้าของไว้
ขออนุญาตกองการนะครับ ฐานที่ 2 มีความพร้อมขอจุดบั้งไฟล้าน
ไฟล้านหมายเลข 22 ของโรงน้ำแข็งกิมซุนไอ เบิกฟ้านครแกสร้างสรรค์ครับพร้อม 3 2 1 เบิกฟ้านครแก ทั้งหางเบิด โรงน้ำแข็ง
ผมก็ตกกะมะพูดเสียงดังต้องขออภัยนะครับ
ขออนุญาตแจ้ง เวลานะครับของนางสาววิรินตรีนามมนตรี ฐานที่ 1 หมายเลข 18 ทำเวลาได้ 250 วินาที 250 วินาที แจ้งเวลาอีกนะครับ บั้งไฟแสนฐานที่ 3 หมายเลข 42
ของไฟของม่วนม่วงรันอัตชีวะ หรือว่าปุ๊ซาวนะครับเจ้าของเครื่องเสียงระบบปุ๊ซาวมาเครื่องเนี่ยเปิดแสงสีโชว์พ้นขึ้นตลอดเขาว่าจะแต่ว่าไปครับอยากโชว์ในระบบเสียงเลยครับแสงสีมันขึ้นนี่ ป้าตกขึ้นงามขึ้นงามขึ้นคลองครับ
ฐานที่ 3 นะครับฐานที่ 3 ขอข้อมูลด้วยนะครับฐานที่ 3
หยอกเจ้าก็เจ้าของนี่ละ
ต่อครับคุณได้ เป็นบั้งไฟขนาดข้อ10 นิ้วหรือเรียกว่าบั้งไฟ10 ล้านเป็นบั้งที่ 2ของคุณพิระเนตรวงศ์ ชื่อเล่นท่านว่าคุณคูณ ท่านได้นำจดหมายหมู่บ้าน จงเจริญเจริญยิ่งขึ้นไป พร้อม มีประดับไหมครับ มีประดับครับ ผู้ใดบังไฟผมผู้นั้นลุกไปเลย เป็นบั้งไฟหมายเลข 5เอาหมายเลข 4ต้องคอย 50,000ของคุณสุกัญญาเหวพนมมาริขามาเลยสาว นะครับพี่น้องครับออกมานะครับ 360 อย่าไปใกล้นะครับพี่น้องครับ คุณจะได้ตัวขอชูมือหน่อยคุณจะได้ตัวขอมือหน่อยนะครับ คนรวยที่ไม่แสดงตน ไอ้พวกลูกน้องเขาก็ปากกันเนาะ ถ้าท่านมาถามผมว่าเทพพนมฐาน 5ได้แล้วฐาน 5ก็จุดมาตั้งแต่เช้าที่เท่าไหร่นะครับ จำหมายเลขมา บูชาพระธาตุให้ทุกคนแคล้วคลาดจากพยันตราย ความทุกข์ใดๆอย่ามาก้าวไกล พวกเราต่างมีเป้าหมายคือความปลอดภัยและความรุ่งเรือง
คุณเสมอศรีเมืองเสลภูมิเด้อ
เศรษฐีใหม่ครับ
ให้ไปหาโมซาคุณเสมอศรีเมืองเสลภูมิเด้อให้ไปหาโมซาโมจะกลับแล้ว
เดชนรงค์พรหมรี มีครอบครัวอยู่ทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ขออนุญาตครับ เอาทิศทางของไฟบางนี่น้ำเลยนะครับเด้อขึ้นไปตรงซะเหลือเกิน ศูนย์เวลาเลยนะครับ ครับตรงซะเหลือเกินครับ
ตรงก็หนีดอก
ให้ไฟออกมาสักก่อน ก็ปากก็บังไอ้ที่พวกมันอะไรเจ้าสักก่อนนะครับเด้อหยุดสักก่อนปั๊บ หยุดสักก่อน
เปิดจื้อใส่แล้วนะมันกลายแล้ว
ทำสีมาจนหอดอยู่พอแห้งแหละแต่ละบันแล้วว่าโอ้นั่นเห็นบ่เกี่ยวลงมาซ้ำโอ้มาวนเด้อครับเด้อ
พี่น้องที่อยู่หน้าฐานทั้งบุญเด้อบ่ว่าที่ผมสีเขียวพระคุณเจ้าเนี่ยก็ย่างยุบทั้งบุญเด้อ
หางขาดเด้อนะหางขาด
นั่นนายอยู่
หางมันขาด
ไปเข้ามาแยก
อ้าวทิศทางของไฟบางนี่บางอีกนะครับเด้อเหลียวมันเอาเป็นระเบิดกลางอากาศอีกแล้วบาดนี้ บังเด้อ
พี่น้องครับไปอันตรายนะครับบางนี้นะครับท่านหาที่หลบก่อนนะครับพี่น้องครับ
ระวังรถกับรถไม่
ไม่รู้ว่า
ปลอดภัยเด้อ
ชิ้นใหญ่นะครับ
ผมว่าเบิ่งกลางแจ้งสิดี อยู่ซื้อ
โอ้หลายชิ้นครับ
คุณครูเวลาใช่ได้เนี่ยอยู่ซื้อเลย
หลายชิ้นครับหลายชิ้นครับ
เอาแต่ที่บรรยายเลย
เป็นร้อยๆชิ้นเลยนะท่านเด้อหางเสียบลงมาครับ
หลบครับหลบครับพี่น้องครับ
หางเสียบลงมานะครับ
ของบ่เห็นครับพี่น้องครับหลบกันก่อน
หางเสียบไปกลางก้อนนะครับกลางก้อนครับพี่น้องอยู่ใต้ฐานนะครับใต้ฐานบั้งไฟน้อยครับ
อย่าไปแย่ไฟแม่ไฟขึ้นเอา
เราจะจุด บั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่ 4เป็นบั้งไฟแสนหมายเลข 47 เสรีการยางมอบให้มะลิขาสร้างสรรค์พร้อมครับ3 2 1
โอ้ ช่างเสเฮาบั้งไฟเป็นงามปานนี้ แสดงว่าเจ้าบั้งไฟเป็นผู้ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อลูกค้า ยามปะยางก็คิดราคากันเอง
เลือกเอาแต่บั้งดีๆ เนาะเส
ยามปะยางก็เซ็นได้ เอาค่าโฆษณามาเด้อช่างเส
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาหลายๆ สาม สอง หนึ่ง ไป
อธิบายมาบรรยายหน่อยครับ
หางบั้ง มอบให้กับทูตดูแลนะครับ จังหวัดสุดท้าย เข้าไปบังครับ ไปแบบว่าลุงโลดสิลำลอง เจอ
นี่ยังผิดปกติบ่พี่น้อง ชี้ไม้ชี้มือ
เดิน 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 เดินขวาด้วย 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 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 เดินขวาทั้งเบิด
เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เบิ่งกรรมการแล่นนี่ บ่แม่นแล่นหาหยังนี่ แล่นหาบั้งไฟ แต่เขาบ่เกี่ยวกับ
คุณพี่หยังก่อน
โอ้ยเด้อชาย ริมฝั่งที่ยังมีสวนแตงข้าง ปลูกเป็นแถวเป็นทาง สองข้างฝากฝั่งอาศัยลำแม่น้ำที่ตรงหัวกัน แต่ก่อนนั้นมีหนุ่มสวนแตงเคยไปหาคำแพงเบิ่งกันเลยเก่า สวนแตงเฮาสองอยู่ตรงกันข้าม แตงกำลังเครืองาม ออกช่อช่อหน่วยดูดจังรัก อยู่ด้วยกำลังเริ่มโต สิ่งที่มาทำให้น้องนี่กุ้มสมเพชโตไหล ได้ไปยืนคอยชายอยู่สวนแตง ก่อนเคยมีชายมาหดแตงช่วย บ่หวังร่ำหวังรวยหวังได้เป็นคู่ เสด็จใจเอ่ยนี่คือคำฝากคู่จาเว้าสู่ฟัง บัดนี้นั้นบ่คือเก่าหรือใด สร้างบ่หวนอะไรห่วงสวนแตงอาย หาดทรายฝั่งซีนี่น้อก็ได้หยอกล้อกันเล่นทุกวัน ตะวันนอนเราเห็นหน้ากัน สวนแตงแห่งนั้นเคยพบกันประจำ นั่งกินลมชมวิว เดี๋ยวมองดูทิวเมฆไม้ลำ เบิ่งดูกาตัวดำ มันบินลอยตามหาเหยื่อเป็นฝูง ที่ยังเปรียบกานกยูง เปรียบเหมือนคนกรุงต่างคนบ้านนา กาคือน้อง หงส์ทองคือเพิ่น กาคือน้อง หงส์ทองคือเพิ่น สิ่งที่มันห่างเหินคืออ้ายห่างนาง แตงมาห่างอีนาง นางคนรักนักคือแตงเต้าเครือบ่ห่วงอาลัยค้าง ยืนนำทางว่าสิเห็นใบหน้า ยืนนำไปนำมาเห็นแต่หน้าสู่เพิ่นเดินไปริมฝั่งน้ำถึงหม่องนัดกัน หากมันเป็นเหมือนเขาว่า เขาลือเขาสาว่าหนุ่มสวนแตง ได้เป็นลูกเขยร้านยาแดง ได้มีตำแหน่งเป็นผู้จัดการ เขาลือกันจนเซ็งแซ่ ฉันไม่เคยแคร์คำคนกล่าวขาน ถือเป็นแจ้งคนพิการ หนุ่มสวนแตงนั้นเห็นหนุ่มบ้านเกิดตน จนป่านนี้บ่เห็นลามีได้ข่าว จนป่านนี้บ่เห็นลามีได้ข่าว ไปเป็นดาวค้างฟ้าเลยลืมหน้าผู้คอย ห่วงบ่น้อยดุจดังชีวิต แต่ว่าจิตใจชายบ่ห่วงนางคำนี้ ช่วง 4 ปีนี้เงียบเหงา สวนแตงเลยเศร้าเฒ่าแห้งเหี่ยวลง ที่ไม่มาสวนลางข้างดง ข่าวข่าวไม่ส่งมาเป็นแรงใจ หากได้ดิบได้ดี ขอให้ตัวพี่จงดีเรื่อยไป หากโชคร้ายวันใด สาวสวนแตงยังได้ต้อนรับเสมอ ขอเพียงได้พบได้เจอ ที่สวนแตงเธอที่เก่าเหมือนเดิม พอแตงเริ่มเท้าเครือออกหน่วย พอแตงเริ่มเท้าเครือออกหน่วย รากมาหลุดหล่นสวย รวยร่วงดังแตง ชายเอ๋ยชายอ้ายอย่าลืมบักแข้งได้องุ่นของหวาน จากไปนานแสนนาน อย่าปล่อยสวนแตงฮ้าง อย่าปล่อยสวนแตงฮ้าง